อยากรู้จัง ประชาชนยังต้องทำสำเนาอยู่ไหมคะ
ครับก็ขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับมาตรา สิบสอง ของพรบวิอิเล็กทรอนิกส์ฉบับนี้นะครับโดยจะขอขึ้นต้นด้วยก่อนว่าขอย้ำว่ามาตรา สิบสอง เป็นกรณีที่ประชาชนไปติดต่อราชการด้วยตนเองนะครับ physically ไม่ใช่กรณีของการยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับและเมื่อประชาชนไปติดต่อราชการด้วยตนเองแล้วเนี่ยหากประชาชนลืมทำสำเนาเอกสารราชการใดๆไปเนี่ยถ้าเขานำเอกสารต้นฉบับมาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการนั้นก็มีหน้าที่ที่จะนำต้นฉบับนั้นไปทำสำเนาให้ประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะเอา เหตุที่ต้องทำสำเนาเพิ่มให้ประชาชนเนี่ยมาเป็นเหตุเป็นข้ออ้างในความล่าช้าเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะบริการประชาชนและเมื่อเจ้าหน้าที่เป็นผู้ทำสำเนาเองก็จะต้องรับรองสำเนานั้นเองด้วยครับไม่สามารถเอามาให้ประชาชนผู้มายื่นคำขอเนี่ยรับรองสำเนาแทนได้ขอบคุณครับ